บ่ายวันนี้น่าจะทราบผลการประชุมของกสท.ที่เรียกประชุมนัดพิเศษพิจารณากรณีสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามเดินหน้าออนแอร์ในระบบอนาล็อกหลังมติกสท.วันนี้ไม่ขยายเวลาการทำหน้าที่ผู้ประกอบการโทรทัศน์ที่เป็นการทั่วไปหรือ must carry โดยช่องสามยืนยันได้รับการคุ้มครองตามประกาศคสช.ฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประชุมคสช.ครม.ชุดใหญ่เพื่อสรุปผลการทำงานตลอด สาม เดือนสะท้อนการทำงานตามโรดแมประยะแรกได้สำเร็จทางด้านความมั่นคงความปรองดองเศรษฐกิจเรียกความเชื่อมั่นจากต่างชาติได้โดยคาดเป็นการประชุมคสช.นัดสุดท้าย เกิดเหตุน้ำล้นตลิ่งน้ำป่าไหลหลากหลังฝนตกหนักหลายพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกทะลักทั่วหมู่บ้านนาข้าวพื้นที่การเกษตรกว่าหนึ่งร้อยไร่จมน้ำที่สุโขทัยน้ำป่าทะลักทั่วหมู่บ้านกลางดึกสูงกว่า หกสิบ เซนติเมตรชาวบ้านเร่งวางกระสอบทรายขณะที่ทางการสั่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ทั่วกรุงที่อุตรดิตถ์น้ำป่าทะลักบ้านเรือนหนึ่งร้อยสามสิบหลังจมน้ำทหารกำลังเข้าช่วยเหลือ